สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีข่าวสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารามาแจ้งเช่นเคยนะคะก็จะเป็นหลายๆอย่างนะคะและหลายๆคำถามที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารายังข้องใจอยู่นะคะวันนี้จะมาพูดให้ฟังชัดๆเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่สำหรับคนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะก็คือโครงการประกันรายได้นั่นเองนะคะสมาชิกเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านต้องมีบัญชีธนาคารของธกสนะคะและต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอันนี้พูดถึงเกษตรกรรายใหม่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นรายเดิมหรือว่าเคยขึ้นทะเบียนกับกยทแล้วและก็เคยได้รับเงินในเฟสที่หนึ่งนะคะสำหรับเฟสที่สองนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะเพียงแค่รอเวลาเงินเข้ากระเป๋าเราเท่านั้นค่ะ และก็ จากที่มีการเปิดให้ตรวจสอบสถานะนะคะของชาวสวนยางว่าจะได้เข้าร่วมโครงการแล้วหรือไม่นะคะบางท่านก็ยังสงสัยขึ้นแบบนี้จะเป็นอย่างไรสถานะแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูทีละสถานะกันเลยนะคะสำหรับตรวจสอบสิทธิ์แล้วความหมายของสถานะในการตรวจสอบสิทธิ์นะคะจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนก็คือหนึ่ง มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการประกันรายได้อันนี้หมายความว่าในเฟสที่หนึ่งนะคะท่านได้รับแล้วและต่อเนื่อง ก็คือจะได้รับประกันรายได้ในเฟสที่สองตามมานะคะ สองนะคะเมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่ารอเข้าร่วมโครงการระยะถัดไปอันนี้นะคะจะหมายความว่าในส่วนของประกันรายได้เฟสที่หนึ่งท่านขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยไม่ทันตามกำหนดนะคะสถานะก็เลยรอเข้าร่วมโครงการระยะถัดไปก็คือโครงการประกันรายได้ระยะที่สองหรือเฟสที่สองนี้นี่เองนะคะรอรับอนุมัติจากมติครม.เมื่อวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ การตรวจสอบสิทธิ์ข้อมูลกับกยทนะคะ ถ้าเกิดขึ้นว่าตรวจสอบข้อมูลกับกยท ก็หมายความว่าท่านนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านท่านนั้นนะคะเพิ่งขึ้นทะเบียนภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม หรืออาจจะขึ้นทะเบียนหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ฐานข้อมูลนะคะของการยางแห่งประเทศไทยจะทำการตรวจสอบรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะ ก็อย่างเช่นการจับ จี พี เอส ให้นะคะ หรือผู้ใหญ่บ้านได้เซ็นรับรองหรือไม่ เปิดกรีดยางแล้วแล้วหรือไม่นะคะ ซึ่งจะมี ปลีกย่อยอีกหลายข้อนะคะ ในการที่จะตรวจสอบแล้วขึ้นบอกว่าตรวจสอบข้อมูลกับกยทอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการอยู่นะคะ และก็ตรวจสอบข้อมูลกับกยทก่อน สาเหตุไม่ระบุแรงงาน ในกรณีนี้นะคะ ท่านได้ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยจริง แต่ท่านไม่ระบุแรงงานว่ากรีดเองหรือว่าจ้างแรงงานกรีดนะคะ และแรงงานต่างด้าวเป็นผู้กรีดหรือไม่ และก็รอเข้าร่วมโครงการระยะถัดไป สาเหตุหลังสาเหตุก็คือขึ้นทะเบียนหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เช็คแล้ว สิทธิ์นะคะ ขึ้นว่ารอเข้าร่วมโครงการระยะถัดไปก็คือไม่ทันแล้วนะคะ หมายความว่าท่านต้องรอโครงการระยะถัดไปค่ะ ในส่วนของเฟสที่สองไม่ได้รับนะคะ ทุกข้อที่กล่าวมานั้นนะคะ ทั้งนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขในส่วนของประกันรายได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม สอง เกษตรกรชาวสวนยางต้องรีบแจ้งเปิดกรีดนะคะ กับการยางแห่งประเทศไทยเรียบร้อยภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม และก็จะต้องได้ทำการให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรอง และได้จับ จี พี เอส ให้เรียบร้อยแล้วการยางแห่งประเทศไทยค่ะสำหรับผู้ที่ถือครองที่ดินต้องอยู่ในอายุบรรลุนิติภาวะตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ ที่ดินที่ครอบครองจะต้องไม่อยู่ในคดีความ ข้อพิพาทระหว่างบุคคลกับบุคคล หรือข้อพิพาทระหว่างบุคคลกับบริษัทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือมาชี้แจงนะคะ หลายท่านถามเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับยางนะคะก็มีสามชนิดเหมือนปีที่ผ่านมาเลยนะคะสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ก็ต้องรอประกาศจากคณะอนุกรรมการก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่า ถึงจะคำนวณคร่าวๆได้นะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยางทุกอย่างรวมกันแล้วไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านค่ะ